แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ เพราะว่า KBANK เนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะไปไปอยู่ในกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับ
อืม
แต่ว่าของ SCB เนี่ยมันก็จะไปหนักในกลุ่มรายย่อย
เอาละครับ ประเด็นคือแล้วสองแบงค์ใหญ่ยังแนะนำซื้อไหมนะ ราคามันขึ้นมาเหมือนกัน หรือว่าไม่สนเขาเลย ขอทีละแบงค์ KBank ก่อนหรือ SCB ก่อนดีครับ คุณต้นครับ
ครับ ก็เอ่อจริงๆภาพของทั้งสองแบงค์เนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกันนะครับ ทั้งตัวของ KBANK SCB นะครับ
อืม ครับ
คือเรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ
ครับ
KBANK เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมาย เก้าสิบห้า บาทนะครับ ส่วน SCB เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมาย
อืม
แปดสิบสาม บาทนะครับ เอ่อ ด้วย Upside ยังมีอยู่ทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าด้วย Earning Momentum เนี่ยเอ่อเราก็ยังกังวลอยู่นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของตัวของ เอ็น พี แอล นะครับ ในช่วงปลายปีนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองแบงค์นี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเอ่อลูกหนี้นะครับ ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ อ่า ในโครงการช่วยเหลือเนี่ย สัดส่วนก็ค่อนข้างสูงนะครับ ปิดไตรมาสสาม เอ่อ มันก็จะอยู่ที่ราวๆสักเกือบๆสาม เกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมด นะครับ
ครับ
พอ ไตรมาสสี่เนี่ย กลุ่มนี้ก็จะเรียกว่าหมด หมดมาตรการช่วยเหลือแล้วนะครับ เอ่อ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีบางส่วนนะครับ ที่ไหลมาเป็น เอ็น พี แอล ด้วยเหมือนกัน นะครับ ก็เลยทำให้เรามองว่าไตรมาสสี่มันยังเป็นไตรมาสที่ เอ่อ เรายังต้องจับตาดูต่อไปนะครับ สำหรับสองตัวนี้นะครับ
ครับ เอา KBank ก่อนนะ อะไรที่ยังเป็นตัวฉุด KBank อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆที่ฉุดทำให้ น่าสนใจน้อยกว่า บี บี แอล และอาจจะเจอความท้าทายในไตรมาสสี่ ตกลงปัจจัยฉุดที่ว่าคืออะไรครับ คุณต้นครับ
อ่า จริงๆทั้ง KBank ทั้ง SCB นะครับ
ครับ
คล้ายกันทั้งคู่นะครับ ก็คือสัดส่วนของลูกหนี้ที่อยู่ในโครงการช่วยเหลือนะครับ ที่
อืม
เอ่อ สัดส่วนค่อนข้างสูงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เอ่อ แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ เพราะว่า KBank เนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะไปไปอยู่ในกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับ
อืม
แต่ว่าของ SCB เนี่ยมันก็จะไปหนักในกลุ่มรายย่อยนะครับ
อืม
แต่ว่าภาพรวมออกมาก็ต้องบอกว่าหน้าตาคล้ายกันนะครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อเปรียบเปรียบเทียบกับ บี บี แอล ที่เป็นแบงก์ใหญ่เหมือนกันที่เป็น top pick ของเรา เอ่อ สาเหตุนะครับ ที่เราเลือกเป็น บี บี แอล เป็น top pick เนี่ย เพราะว่าสัดส่วนลูกหนี้ที่อยู่ในโครงการช่วยเหลือของ บี บี แอล ต้องเรียกว่าน้อย น้อยกว่า สองแบงก์นี้มากๆนะครับ เราก็เลย อ่า วางใจมากกว่านะครับ สำหรับ บี บี แอล นะครับ ประมาณนั้น
ครับ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพ top pick ในกลุ่มแบงก์ขวัญใจคุณต้นนะครับ ราคาเป้าหมายปีหน้า Trinity ให้ บี บี แอล ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ